พี่สาวโชว์หมายเรียกน้องเมยเข้าเกณฑ์ทหารเหน็บจุกๆน้องต้องตายในโรงเรียนเตรียมทหารด้วยนะคะผ่านมาเกือบ3ปีแล้วการจากไปของนายภัคพงษ์ตันการหรือน้องเมยนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่1ซึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่17ตุลาคม2560ภายในโรงเรียนเตรียมทหารยังคงเป็นที่เคลือบแคลงใจของสังคมและครอบครัวล่าสุดครอบครัวตัญญาการมีเรื่องให้ประหลาดใจอีกครั้งเมื่อจู่ๆมีหมายเรียกเกณฑ์ทหารส่งมาที่บ้านโดยใน Facebook ส่วนตัวของนางสาวพิสุชาหรือเมี่ยงพี่สาวน้องเมยได้โพสต์ภาพหนังสือหมายเรียกเกณฑ์ทหารลงใน Facebook พร้อมข้อความว่าคุณพี่เรียกใครไปเกณฑ์ทหารนะคะน้องเขาตายในโรงเรียนเตรียมทหารด้วยนะคะเมยพี่ธัญญาการกลับมาเกณฑ์ทหารก่อนซึ่งในหนังสือหมายเรียกระบุด้วยว่าด่วนที่สุดให้นายภัคพงศ์ไปแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่สัสดีอำเภอเมืองชลบุรีภายในวันที่31สิงหาคม 2563 ซึ่งก็ทำให้ชาวโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์การทำงานและระบบข้อมูลของหน่วยงานรัฐที่ไม่อัปเดตแม้แต่เรื่องสำคัญอย่างการเสียชีวิตที่มีการออกใบมรณะบัตรชัดเจนทั้งที่จริงแล้วข้อมูลควรจะเชื่อมถึงกันทุกหน่วยงานทั่วประเทศอย่างไรก็ตามนางสาวพิสุชาได้ระบุเพิ่มเติมว่าตอนแรกที่น้องยังมีชีวิตก็เคยมีแจ้งมาบ้างแล้วแหละอาจจะมีหนังสือเรียกไปเกณฑ์ทหารแต่ว่าทีนี้พอน้องเราตายอำเภอก็ออกใบมรณะบัตรมาให้เราว่าข้อมูลมันเป็นส่วนกลางและออนไลน์หากันทั่วประเทศไม่น่าจะพลาดเรื่องแบบนี้นะหรือว่าเมยยังไม่ตาย